คุณอาจจะคิดว่ากระแสคู่จิ้น มีน-น้ำฟ้าจากซีรีส์เรื่อง เมื่อตะวันลับฟ้าจะเป็นเวลาของดวงดาว จบลงไปแล้วตามละคร แต่จริง ๆ แล้วยังมี 5 เหตุผลสำคัญที่ทำให้แฟน ๆ หลายคนยังคงไม่เลิกจิ้น และปักธงรอผลงานคู่ต่อไป โดยเฉพาะเหตุผลที่ 3 ที่เป็นเหมือนลายเซ็นของคู่นี้ อาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่เลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 เหตุผลที่ทำให้เรือของคู่นี้ยังแล่นอยู่ สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคย คู่ มีน-น้ำฟ้า แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการจากละคร เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว โมเมนต์สำคัญที่ทำให้คนเริ่มจิ้น คือการที่ทั้งคู่ต้องร่วมงานกันทั้งในละครและนอกจอหลายครั้ง เช่นการเข้าร่วมแฟนมิทติ้งและกิจกรรมต่างๆ ที่เผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่ดูสบายๆและเป็นธรรมชาติทำให้กระแสไม่เคยตกลงเลย เหตุผลแรกที่สำคัญที่สุดคือ เคมีสาธารณะที่หลายคนพูดถึง เคมีของมีน-น้ำฟ้าไม่ได้หวือหวาแบบรักแรกพบ แต่เป็นความเข้ากันที่ดูเป็นธรรมชาติ ดูแล้วอบอุ่น เหมือนเพื่อนที่พัฒนาเป็นคนรัก สังเกตจากหลายซีนในละครที่สายตาของทั้งคู่ รับส่งกันได้อย่างกลมกล่อม นี่คือเคมีที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเข้าถึงง่าย เหมือนคู่รักทั่วไปที่อยู่เคียงข้างกันในวันที่แย่ ถัดมาคือมิติของการแสดง มีนในบทบาทที่อาจจะดูนิ่ง ๆ แต่มีมิติซ่อนอยู่ และน้ำฟ้าที่มีคาแรคเตอร์ที่สดใส และคอยเป็นพลังบวก การแสดงของทั้งคู่คือ การเติมเต็มช่องว่างในซีนอารมณ์หนัก ๆ ซึ่งเป็นเคมีที่มาจากการสนิทกันส่วนตัวตามที่น้ำฟ้าเคยให้สัมภาษณ์ว่า ความสัมพันธ์ของคู่เราเป็นแบบซึมซับกันมากกว่า มาถึงเหตุผลที่ 3 ที่ผมบอกว่าสำคัญและเป็นลายเซ็นของคู่นี้ นั่นคือโมเมนต์นอกจอที่ซึมซับ ไม่ใช่แค่ฉากในละคร แต่โมเมนต์หลังกล้อง ในงานอีเวนต์ หรือแม้จะการไลฟ์สดก็ยังถูกจับตามอง เช่นช็อตที่ทั้งคู่เต้นด้วยกัน หรือการที่ฝ่ายหนึ่งร้องเพลง แล้วอีกฝ่ายเต้น สิ่งที่แฟนๆชอบคือ การที่พวกเขาดูเขินอาย แต่ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟฟินให้แฟนคลับอย่างต่อเนื่อง เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆ ซึมลึก ไม่เร่งรีบ เหมือนกับคำว่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไว ที่เคยพูดในสัมภาษณ์นะครับ เหตุผลที่ 4 ต้องยกให้กับการโปรโมทและช่องทางสื่อที่สร้างสรรค์ทั้งทางช่อง 3 และตัวนักแสดงเองที่ยังคงมีกิจกรรมร่วมกันต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนทำอาหาร หรือการถ่ายแฟชั่นเซ็ตต่างๆ การมีกิจกรรมต่อเนื่องนี้ ช่วยรักษาโมเมนตัมของการจิ้นไว้ แม้ละครจะจบแล้ว แต่การมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ออกมาอย่างสม่ำเสมอทำให้แฟนๆ รู้สึกว่าคู่นี้ยังอยู่ในสายตา และพร้อมที่จะสนับสนุนตลอดเวลา เหตุผลสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ พลังแฟนคลับ แฟนคลับของคู่นี้ไม่ได้มีแค่การติดตามผลงาน แต่พวกเขาสร้างชุมชนที่แข็งแกร่ง มีการรวมตัวกันโหวตและสนับสนุนนักแสดงในทุกช่องทาง ทั้งการส่งของรางวัล การติดตามไปตามงานอีเวนต์ สิ่งนี้คือการแสดงออกถึงความรักอย่างมีวุฒิภาวะ ที่ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องให้เป็นคู่จริง แต่เป็นการ support ผลงานร่วมกันอย่างจริงจัง ซึ่งพลังบวกจากแฟนคลับนี้เอง ที่ส่งเสริมให้นักแสดงยังคงมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างต่อเนื่อง สรุปคือทั้ง 5 ข้อนี้ทำงานร่วมกันเป็นวงจร เริ่มจากเคมีบนจอที่เข้าถึงง่าย ไปจนถึงโมเมนต์นอกจอที่ค่อยๆ ซึมซับ และจบด้วยพลังแฟนคลับที่ strong สำหรับแฟนๆ ถ้าอยากให้เรือลำนี้แล่นต่อไป สิ่งที่คุณทำได้คือ การรอคอย และสนับสนุนผลงานเดี่ยวและผลงานคู่ของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการโหวต การดูละครย้อนหลัง หรือแม้แต่การคอมเมนต์ให้กำลังใจในช่องทางต่างๆ ถ้าคุณอยากให้ช่องเราเจาะลึก ความสัมพันธ์แบบซึมซับของคู่นี้เป็นพิเศษ หรือเปรียบเทียบกับคู่จิ้นอื่นๆ โหวตในหน้าคอมมูนิตี้ของเรานะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆ ที่ยังจิ้นได้ดูด้วยกัน บอกรายละเอียดที่คุณเห็น หรือโมเมนต์ที่คุณชอบที่สุดในคอมเมนต์ เราอยากรู้ว่าคุณอินกับเหตุผลข้อไหน และติดตามในเพลย์ลิสต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากเรา